สวัสดีครับแนวหน้าTalk กับบุญยอดสุขินไทยครับวันนี้แขกรับเชิญพิเศษครับคุณวัชระเพชรทองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณ
คุณวัชระวันนี้ไปทำหน้าที่เป็นผู้แทนนอกสภาอีกวันหนึ่งแล้ว
บุญยอดครับ ครับ
นะครับคุณไปที่กรรมาธิการตำรวจใช่ไหมเขาเรียกอะไรกรรมาธิการยุติธรรม และตำรวจ
ครับ เขาเรียกกรรมาธิการการตำรวจ
อ๋อเหรอฮะตำรวจเลยนะครับโอเค
ครับ ครับตำรวจก็ตำรวจการยุติธรรมก็อีกชุดหนึ่งครับ
ครับ อ๋อครับผมโอเคโดยมีคุณชัยชนะเดชเดโชเป็นประธานนะครับสิ่งที่ไปก็คือการไปถามว่าคุณจะไปตรวจสอบนะฮะกรรมาธิการจะไปตรวจสอบการอยู่ของคุณทักษิณในชั้น
ครับ ใช่ครับ
14 หรือไม่รวมทั้งมีคำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นคือคุณไปถามเรื่องคุณยิ่งลักษณ์ด้วย เล่าให้ฟังหน่อยครับเช้านี้เป็นยังไงครับ
ไม่เช้าครับสายๆครับนะครับผมก็ได้รับเชิญจากกรรมาธิการการตำรวจสภาผู้แทนราษฎร
ครับ ครับ ฮะ
โดยคุณชัยชนะเดชเดโช
ครับ
นะครับก็ให้ผมไปให้การ เรื่องที่ผมได้ร้องต่อกรรมาธิการการตำรวจ
ครับ
เพื่อขอให้ตรวจสอบว่านักโทษชายทักษิณชินวัตรนั้น พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจชั้น 14 จริงหรือไม่
ครับ
คือถ้าจริงเนี่ยก็ต้องขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
อืม ครับ
นะครับทุกชั้นของโรงพยาบาลตำรวจ และขอให้ตั้งคณะอนุกรรมาธิการ
อืม
เพื่อที่จะศึกษาปัญหาข้อเท็จจริงหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เพื่อบันทึกไว้ในสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
ครับซึ่งในวันนี้ก็มีทั้งท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อ่า
คุณณัฐีทองประหลาด
อืม
นะครับมีตัวแทนของโรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
ก็คือท่าน พลตำรวจตรีนายแพทย์สามารถม่วงสิริ นะครับ
<laughs> คุ้นเคยกันดีเลย
เอาครับก็เป็นท่านเป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์
อ่า อ่า ประชาธิปัตย์ด้วยครับ
ครับและกลับเข้ารับราชการใหม่นะครับที่ทำงานของท่านสามารถเนี่ยอยู่ชั้น 19ครับ
อืม อืม ครับ อ่า
ครับแล้วก็มีตัวแทนของ ราชทัณฑ์นะครับจากหลายหน่วยเช่น
อืม
รักษาการผู้อำนวยการกองกฎหมาย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ครับ
นะครับก็มาชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการโดย คุณชัยชนะเดชเดโชนะครับก็เป็นผู้ซักถามคนแรก
บรรยากาศเป็นยังไง
บรรยากาศก็ ดีครับแล้วก็มีเฮฮาบ้างนิดหน่อยนะครับ
ฮะ <laughs> ฮะ
ไอ้ที่เฮฮาก็คือว่าผมก็ถามเรียบๆเคียงๆว่า คือเป็นที่รู้กันว่าคุณทักษิณนั้นสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
อ่า
นะครับแข็งแรงมาก
ครับ
นะครับเพราะว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหลายท่านก็ได้ไปเคยพบท่านทักษิณชินวัตรผมก็ถามนิดเดียวว่าท่านประธานเนี่ยก็ได้ไปพบบ้างหรือเปล่านะครับท่านก็รีบปฏิเสธ ท่านก็รีบปฏิเสธว่า
คุณชัยชนะอยู่ประชาธิปัตย์เขาก็ต้องบอกเขาไม่ไปสิใช่ไหม
อันนั้นผมไม่ทราบครับผมก็ต้องถามโดยเสมอภาคกันนะครับเพราะว่ามีสสเนี่ยหลายคนหลายพรรคนะครับไปพบท่าน
ฮะ โอเคครับ อ่าครับ ครับ
นะครับก็ตอนไปพบนี่ก็เห็นแข็งแรง
อืม
สมบูรณ์ดื่มไวน์เฮฮากัน
มีหลักฐานไหม
ผมบังเอิญว่า
อ่า
ในขณะนี้นะครับโลก TikTok ทุกคนมาดูกันนะครับ
<laughs> สวัสดีทุกคนครับ
ผมก็ได้เอา TikTok นะครับไปให้กับท่านประธานเพื่อที่จะเปิดในที่ประชุมพร้อมกับได้นำราชกิจจานุเบกษาที่มีพระบรมราชโองการอภัยโทษให้คุณทักษิณ1
เออ ครับ
ปี แล้วก็ภาพคุณทักษิณที่นั่งดื่มไวน์นะครับแจกให้กับกรรมาธิการทุกท่านท่านละ1ชุด
อ่า โอเคภาพ TikTok เนี่ย ภาพ TikTok ที่ว่านี้
ครับ ก็
มันอยู่ในช่วงเวลาไหนรู้ไหม
คือ ในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงนี่แหละครับเพราะว่า
ก่อนที่จะมาเข้าสู่การมอบตัว
คือ เราไม่ใช่ผู้สันทัดกรณีแต่ว่าเห็นได้ชัดว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่
ฮะ
ในช่วงปีนี้แหละครับนะครับ
อืมไม่นานนักใช่ไหมอืมครับ
ไม่นาน ไม่ใช่การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ
โอเคไม่ใช่ภาพในอดีตเป็นภาพในโอเคอ่ะ
ใช่ครับ และเป็นภาพใกล้เคียงช่วงในณเวลาปัจจุบันนี่แหละซึ่ง
ครับ
ผมก็ได้ให้ ท่านประธานขออนุญาตท่านประธานท่านประธานก็อนุญาตให้เปิดในที่ประชุมก็อยากจะให้
โอเคอ่ะ เปิดแล้วที่
ท่านบุญยอดเนี่ยช่วยให้ทีมงานได้เปิดไปพลางๆนะครับ
โอเคเดี๋ยวเปิดละเปิดให้ดูละ ครับทีนี้เปิดแล้วในที่ประชุมเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างบรรยากาศที่เขาเห็นภาพ
ก็ เงียบครับ
<laughs> แปลว่าอะไรฮะ
ก็เงียบเพราะว่า ทุกท่านก็ได้เห็นเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าคุณทักษิณสบายดีแล้วผมก็บอกว่า
อืม ครับ
ท่านประธานว่าผมเมื่อสักครู่เนี่ยผมยังไม่ทันดูกรุณาเปิดอีกสักรอบหนึ่ง
อืม อืม
ท่านประธานก็อนุญาตให้เปิดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นที่ ข้องใจของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศอยู่แล้ว
ครับ
ผมไปจังหวัดไหน คำถามหนึ่งที่ผมจะถามทุก
ครับ
จังหวัดก็คือว่าท่านเชื่อไหม
อืม
ว่านายทักษิณชินวัตรเนี่ยพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ไม่มีพี่น้องประชาชนที่ไหนจังหวัดไหนตำบลไหนเชื่อเลยแม้แต่คนเดียว
ครับ
เพราะเขาเชื่อว่าคุณทักษิณกลับไปอยู่บ้าน
อืม โอ้ครับ
และเป็นอภิสิทธิ์ที่เหนืออภิสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นที่
ครับ
แม้ว่าจะมี การพระราชทาน โทษเนี่ยให้เหลือโทษจำคุกเพียงแค่ 1 ปี
ลดโทษแล้วอืม ครับ ครับ
นะครับแต่กลับปรากฏว่ามีการเล่นแร่แปรธาตุโดยกรมราชทัณฑ์และคณะ
อืม อืม
กลับ ให้คุณทักษิณเนี่ยไปอยู่ในที่สะดวกสบายอย่าง
ครับ
โรงพยาบาลตำรวจ
โอเค
โดยในที่ประชุมนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ก็มาชี้แจงแต่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้เป็นผู้ตรวจ
อืม
ทักษิณด้วยตนเองแพทย์ที่ตรวจไม่มา
อืม ครับ
และท่านก็อธิบายกว้างๆว่า ได้เห็นรายงาน ว่าคุณทักษิณไม่สบายเป็นอะไรเป็นโรคอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็คงจะ เป็นมาก
อืม
นะครับแล้วก็โรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่สามารถที่จะรักษาได้
ครับ
แต่ท่านก็ไม่ได้พบผู้ป่วยคนไข้อย่างคุณทักษิณจริงๆนะครับและท่าน
อืม
ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยต้องก็ได้อธิบายในการรับนักโทษนะครับรับโน่นนี่นั่นแต่ก็ไม่สามารถตอบคำถามต่อท่านประธานในที่ประชุมได้นะครับคือ
ครับ แดน 7ไปแดน2
ตอบไม่เคลียร์
อะไรที่ว่าใช่ไหมแล้วก็แต่ว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ต้องไปแดนใดๆเลย
เอาไม่ต้องไปแดนอะไรเลยแล้วก็ยอมรับ
ไปอยู่
ท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพยอมรับว่าท่านวิษณุเครืองาม
แป๊บเดียวแล้วก็ไปโรงพยาบาลตำรวจเลย อืม
รองนายกรัฐมนตรี ได้เดินทางไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพในวันดังกล่าวด้วย
ครับ
และคุณทักษิณก็ได้ออกจาก เรือนจำไปพักรักษาตัวอยู่ที่
โรงพยาบาลตำรวจ
โรงพยาบาลตำรวจในคืนนั้น
อืมครับ
ซึ่งเป็นการยอมรับ ของท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อไม่สามารถตอบคำถาม
ครับ อืม
กับที่ประชุมได้อย่างชัดเจนในทุกประเด็นนะครับ ทาง ประธานกรรมาธิการก็ได้บอกว่า คราวหน้าเนี่ย จะเชิญมาใหม่
อืม
และจะเชิญ1ท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์
ครับ
2ปลัดกระทรวงยุติธรรม
ครับ
3ท่านทวีสอดส่อง
ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ยุติธรรมครับ
คำถามหนึ่งที่ผมได้ถามกับท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็คือเรื่อง เกี่ยวกับเลขประจำตัวของ
นักโทษ
นักโทษของนายทักษิณชินวัตรซึ่ง
อืม มีไหม
มีครับมีเป็นเลข10หลักนะครับขึ้นต้นด้วย66นะครับ
ครับ ครับ อืม
และท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับท่านณัฐีทองประหลาดก็ได้ บอกตัวเลขทั้ง10ตัวซึ่งเป็นหมายเลขประจำตัวของนักโทษชายทักษิณชินวัตร
อืม
คือมันเป็นประวัติศาสตร์ที่ลบล้างไม่ได้
ครับอืมโอเคเขาเป็นนักโทษแล้วล่ะแล้วเขามีหมายเลขประจำตัวชัดเจน
ครับ ซึ่ งใน เป็นนักโทษแล้ว ครับ
นะครับแต่เราไม่เคยเห็นภาพของการใส่ชุดนักโทษไม่เห็นภาพของการตัดผมเลยเนี่ย
ครับคือ ท่านประธานเนี่ยก็ถามถึงขนาดที่ว่า ไม่เห็นว่ามีการตัดผม
อืม
พันตำรวจโททักษิณชินวัตรประธานโทษ
อืม
นายทักษิณชินวัตรแม้แต่เส้นเดียว
อ่าครับ ครับ
ซึ่งทาง ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็บอกว่าเพราะว่ายังไม่ ได้เข้าสู่กระบวนการของเรือนจำ ไป รักษาตัวนอกเรือนจำก่อนจึงไม่ได้ตัดผมเลย
โอ้ โอ
นะค้รับไป
ครับ
รักษาตัวก่อน
อืม
ครับ
ถือว่าผิดปกติไหม
ก็ผิดปกติครับและท่านก็ชี้แจงว่าเมื่อไปรักษาตัวข้างนอกนะครับนักโทษ1รายก็จะมีผู้คุม2คน
เออ อ่า
แล้วจะมีผู้ตรวจ ไปตรวจ
ครับ
ผู้คุมอีกทีหนึ่งแล้วจะมีการ ถ่ายภาพเนี่ยทุกๆ2ชั่วโมง
อืม
ผมก็บอกให้ท่านผู้อำนวยการเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยได้ส่งภาพถ่าย ที่อ้างว่ามีการถ่ายภาพนักโทษทุกๆ2 ชั่วโมงเนี่ย ให้กับกรรมาธิการ
ครับ
และขอรายงานของใบแพทย์
อืม
รายงานของรายชื่อผู้คุมทั้งหมดที่ไปเซ็นชื่อ
อืม
ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจว่ามีใครบ้าง
อืม ต้องมีคนไปคุมสิใช่ไหม
ถูกก็ต้องไปเฝ้าหน้าห้องพร้อมกับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไปฟัง มีในห้องด้วยมีนอกห้องด้วยใช่ไหมครับ
ในห้อง ครับ ก็ ขอรายชื่อทั้งหมด
ฮะ
ขอเอกสาร
ครับ
ทั้งหมดนะครับ
ได้ไหมครับได้ไหม
ทาง เจ้าที่เรือนจำก็ได้อ้างว่าให้ทำหนังสือขอเป็นลายลักษณ์อักษร
อืม
ทางกรรมาธิการก็
ครับ
ตกลงบอกว่าโอเคจะทำหนังสือถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นลายลักษณ์อักษร
อืม ครับ
เพื่อที่จะขอเอกสารดังต่อไปนี้
ครับ
ซึ่งก็เป็นเอกสารที่พูดกันในที่ประชุมเช่น
ครับ
ใบที่แพทย์บอกว่ามีความจำเป็นต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
หรือว่ารายชื่อเจ้าที่ราชทัณฑ์
ที่ตามไปด้วยครับ
ที่ไปควบคุม
ครับ
นักโทษที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ
อืม ครับ
หรือรายชื่อพยาบาล
ครับ
ที่ ไปตรวจ
อืม
นะครับหรือรายชื่อหมอและใบรับรอง
ครับ
ของหมออย่างนี้เป็นต้น
ค่าใช้จ่ายได้พูดกันไหมว่าตกลงค่าใช้จ่ายของที่คุณทักษิณอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยถ้าอยู่จริงเนี่ยใช่ไหม120วันแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายนี้ใครจ่ายเป็นราคาสักเท่าไหร่
อันนี้เป็นคำถามที่ถามแต่ว่าราชทัณฑ์ไม่ได้ตอบ
อ่า
เพราะว่า
<laughs>
ท่านประธานก็ตัดบทก่อนนะครับเพราะตอบไปแล้วมันคือตอบหลายเรื่องแต่มันไม่ได้ตอบสุดกระบวนการทั้งหมด
ฮะ อืมครับ
และไม่สามารถที่จะตอบคำถามได้ทุกคำถาม
ครับ
ท่านประธาน
ประชุมกันไม่ได้ยาวมากใช่ไหมครับ
ประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับ
ชั่วโมงหนึ่งครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะได้บ้างไม่ได้บ้างในรายละเอียด
ใช่ครับชั่วโมงแค่ชั่วโมงเศษๆเท่านั้นเองคือเริ่มประชุมตั้งแต่เวลาประมาณ
ครับ อ่ะ ครับโอเค
9:30 น.
ไม่เป็นไร คุณวัชระไปประชุมครั้งนี้ถามว่า
นะครับ
ในใจคุณวัชระคงเตรียมคำถามไปเยอะนะอยากได้คำตอบนู่นนี่นั่นมันได้คำตอบไหมวันนี้
ก็ได้คำตอบบางประการครับเช่น
อ่า ครับ
เลขประจำตัวของนักโทษนะครับ
โอเค ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย คือผมคิดว่ามันจะเป็นเลขประวัติศาสตร์
อืม
ว่านักโทษเลขนี้แหละ10ตัวนี้
คือคุณทักษิณชินวัตร
ก็คือ ใช่คือนายทักษิณชินวัตรและติดคุกในข้อหาอะไรติดคุกเป็นเวลาเท่าไหร่
โอเคครับ ครับ
ยังไงนะครับตรงนี้นี่ก็ถือว่า ได้เลขประจำตัวมาแล้วนะครับ
ครับ
และ ได้ถามใน หลายเรื่องนะครับเรื่องการที่ นักโทษเมื่อออกไปแล้วเนี่ย
อืม
ทาง ราชทัณฑ์เนี่ยเขาทำยังไงต่อไปซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็ขอรายละเอียดเป็นลายลักษณ์อักษร
ครับ ครับ
นะครับส่วน คุณหมอสามารถม่วงสิริก็ได้พูดตอนท้ายนิดเดียวนะครับเพราะว่าเรื่องของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย ท่านบอกว่าท่านมีหน้าที่ในการรักษาอย่างเดียว ในการควบคุมดูแล อะไรไม่เกี่ยวเลย และค่าใช้จ่าย
อืม
ถามว่าใครจ่ายค่าห้องพิเศษอะไรทำนองนั้นนะครับทั้งหมด
ครับ
ราชทัณฑ์ก็ยังไม่ทันได้ตอบ
อืมครับ
ครับ ก็คือว่านัดต่อไปเนี่ยก็จะเรียกท่านอธิบดี กรมราชทัณฑ์
ครับโอเค
ซึ่งเป็นผู้รักษาการ
ครับ
อธิบดีท่านปลัดกระทรวงท่านทวีสอดส่อง
ครับ
ซึ่งท่านทวีเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าเป็นผู้ใกล้ชิดคนหนึ่ง
ครับ
กับท่านอดีตนายกรัฐมนตรี
อืม
ยิ่งลักษณ์ชินวัตร
อืมครับ
นะครับ ซึ่งปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ครับ โอเคคนต่างๆเหล่านี้ก็คงจะต้องมาให้ข้อมูลกับกรรมาธิการต่อไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับตามคำถามที่เป็นลักษณะเป็นทางการว่าขอคำถามขอเอกสารดังต่อไปนี้นะครับค่าใช้จ่ายต่างๆที่ว่ามา
ครับ ครับ ครับ
นอกจากนั้นคุณวัชระยังไปเปิดไปถามคำถามเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ด้วย
ครับ
นะครับคำถามของคุณยิ่งลักษณ์คือยังไงครับ
ไม่ได้เป็นคำถามครับผมยื่นเป็นหนังสือเข้าไปอีกประเด็นหนึ่ง
นะ เป็นอีกประเด็นหนึ่งเลย
เป็นอีกประเด็นหนึ่งครับ
เป็นยังไงครับ
ครับ เป็นกรณีที่ว่าพี่น้องประชาชน เขาสงสัยกันมาก
ครับ
นะครับก็เกิดข่าวลือ ซุบซิบปากต่อปากว่ามีนักการเมืองใหญ่
ครับ อืม
ดูแลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอยู่ในขณะนี้ในประเทศไทย
ในประเทศไทยเลยอืมครับ
นะครับก็มีข่าวลือว่าคุณยิ่งลักษณ์ก็กลับมาประเทศไทยพร้อมกับคุณทักษิณนั่นแหละครับ
อืม
แต่ไม่มีการเปิดเผย
ครับ
และมีการพูดลือกันต่างๆนานาซึ่งข่าวลือนี้ผมก็ไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริง
ครับ
เมื่อเกิดข้อสงสัยในหมู่พี่น้องประชาชนเป็นความสงสัยในเราในฐานะผู้แทนนอกสภา
ครับ
ก็ทำหน้าที่ครับก็เหมือนกับที่ผมทำหน้าที่
โอเค อ่า
นำข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
ไปให้กรรมาธิการช่วยศึกษาให้ใช่ไหม
ว่าไม่เชื่อว่าทักษิณอยู่ชั้น
โอเค
14ผมก็ไปส่งแล้วเรื่องหนึ่ง
อะไรเนี่ย
แล้ววันนี้เมื่อไปชี้แจงผมก็
คุณสุย
ครับก็ไปยื่นให้อีกเรื่องหนึ่ง
แถมให้อีกเรื่องหนึ่งเลย
แถมให้ก็ท่านประธานก็บอกว่าโอ้เรื่องทักษิณยังไม่จบเลยยิ่งลักษณ์มา ก็
เขารับไหมตกลง
รับสิครับรับเป็นทางการแล้วผมก็คือผม
กรรมาธิการรับนะโอเค
ก็พอรู้กฎหมายเล็กน้อยนะครับผมก็ให้ไปลงเลขรับก่อนสแตมป์ตารับเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ๋อ เดี๋ยวไม่รับใช่ไหม
ผมก็เข้าไปยื่นกับท่านประธานท่านประธานก็บอกว่าเฮ้ยยื่นในห้องเลย
โอเค อ่า อ่า
ทำไมเดี๋ยวไปยื่นต่อหน้านักข่าวไหมผมไม่ต้องยื่นกับท่านประธานผมถือว่ายื่นแล้ว
ไม่เป็นไร ยื่นเลย โอเค สิ่งที่ คุณวัชระใช้คำว่าเป็นข่าวซุบซิบเป็นข่าวที่เขาเล่ากันว่าคุณยิ่งลักษณ์น่าจะมาแล้วมันมีหลักฐานอะไรหรือมีแนวคิดอะไรยังไงไหมที่จะอธิบายความเชื่อเนี้ย
ครับ ครับ คือประการที่หนึ่งครับ ถ้าพี่น้องประชาชนสังเกตนะครับถ้าคุณยิ่งลักษณ์อยู่เมืองนอกเนี่ย
อ่า
ไม่ต้องบอกว่าประเทศอะไรนะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็จะ
อ่า
ลง Facebook ลง สื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อินสตาแกรม
ว่าทำฉันอยู่นั่นโน่นนี่
TikTok อะไรทั้งหลาย ครับ
นะครับทำอะไร
อืม
เขาก็จะประชาสัมพันธ์ตัวเองตลอดแต่นับจากวันที่
ครับ
22 สิงหาคม
ครับ
ที่ผ่านมา
อืม
เงียบกริบ
อืมครับ
เงียบกริบครับ
เออ
คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเหมือนกับว่าไม่มีตัวตนอยู่ในโลกใบนี้
อ่า
แล้วมันหายแบบไร้ร่องรอยแต่
อืมครับ
มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ คนหนึ่งนะครับอดีตใช้คำว่าอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ บอกว่า คุณเศรษฐาเนี่ย
อืม
ที่บอกว่าเป็นนายกหุ่นเชิด
ครับ
คนนั้นเชิดคนนี้เชิดมีเชิดอยู่ 2-3 คนแล้ว จริงๆแล้ว คนที่สี่ก็เชิดด้วย
ครับ
เขาบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย
อืม
โทรศัพท์ สั่งการคุณเศรษฐาเนี่ยไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่องซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าจริงหรือไม่
อืม ครับ
และผมก็ไม่เชื่อว่าจริงหรือไม่
ครับ
นะครับแต่อดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่บอกผมอย่างนี้
อดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนนี้เล่าให้คุณวัชระฟัง
ใช่ครับ
ถามพูดคำถามอย่างนี้ว่า
ครับ
เขาเชื่อว่าคุณยิ่งลักษณ์จะมา เหมือนกับมาสั่งการมาควบคุมการทำงานของนายกด้วย
ก็โทรหาคุณเศรษฐา
โอเค
เป็นประจำ
ครับ
ซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ยากครับ
ครับ
เพราะเรามีอะไรครับมีกสทช.
ครับ
ก็สามารถตรวจสอบได้
ว่าคุณเสร็จ
ว่าโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์เนี่ย
แล้วเราจะไปตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์นายกได้ไงว่านายกโทร
เอา ก็
รับโทรศัพท์จากใคร
ถ้าจะพิสูจน์ความจริง
อืม
ก็ต้องตรวจสอบครับและในการที่ผมไปยื่นเรื่องต่อกรรมาธิการการตำรวจนั้นเพราะอะไรครับเพราะกรรมาธิการตำรวจมีหน้าที่บังคับกฎหมาย
ครับ อ่า ฮะ ครับ
และบังคับกฎหมายในคดีอาญา
อืม
นะครับให้ปฏิบัติตามกฎหมาย
ครับ
เมื่อผู้ต้องหาหลบหนีหมายจับของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง แอบ ขึ้นเครื่องบินมาลงที่ดอนเมือง
หรือเปล่าใช่ไหม <laughs> โอเค
หรือไม่ นะครับก็เป็นหน้าที่
อันนี้เป็นคำถามอ่า
ของใครครับเป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี
อ่า
ที่จะต้องตรวจสอบเพราะท่านนี่คุมทุกกระทรวงทบวงกรมไม่หนำซ้ำยังเป็นประธานกตร.
ครับ อ่าตำรวจด้วยอืมครับ
ก็เอาเป็นประธานตำรวจที่บอกว่า บางคนก็สมหวังบางคนไม่สมหวังนะ
<laughs> ครับ
แล้วผู้กำกับเป็นไงผู้กำกับที่ดีๆเป็นไงลาออก
อืม อืม
ผู้กำกับที่มีผลงานทนไม่ได้ลาออก
ครับ
เชิญนายเศรษฐาทวีสิน
อืม
มาชี้แจงต่อกรรมาธิการเชิญใครอีกครับเชิญสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
อืมครับ
ผมอยากดูว่าสำนักข่าวกรองแห่งชาติยุคนี้เนี่ย
อืม
ยุคที่ไม่ใช่นาย สุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
ครับอ่าครับ
ยังมีเขี้ยวเล็บอยู่หรือไม่
อืม
นะครับเชิญผู้บัญชาการตำรวจสันนิบาล
ครับ
เอาสันนิบาลไหนว่ามีทุกจังหวัด
อืม
ข่าวอย่างนี้เนี่ย หลุดเล็ดลอดไปได้อย่างไร
ครับ
เชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เชิญการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย
อืม
ให้มาชี้แจงต่อกรรมาธิการซึ่งพี่น้องประชาชนสงสัย
ครับ
เมื่อสงสัยเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของ กรรมาธิการที่จะต้องตรวจสอบศึกษาปัญหาข้อเท็จจริงและรายงานต่อสภาเพื่อรายงานต่อพี่น้องประชาชน
อืมครับ เมื่อกี้คุณวัชระพูดคำว่าน่าจะมีนักการเมือง ใช่ไหมที่ช่วยให้คุณยิ่งลักษณ์เข้ามาเป็นเรื่องที่เขาเล่ามาหรือไงหรือยังไงหรือเขาสงสัยยังไง
คือ เขาล่ำลือกันนะครับเขาล่ำลือกัน
อ่าอ่า
ต่อไปปิดไม่มิดแล้วครับเพราะว่าประเทศเราเนี่ย
ครับ
นกมีหู
หนูมีปีก
หนูมีปีกนะครับมันอะไรมันก็ปิดไม่มิดนะครับสักวันหนึ่งความจริงมันก็เปิดเผยออกมาแต่เราก็ควรที่จะให้กรรมาธิการการตำรวจ
<laughs> ครับ อ่า อืม ครับ อืม ครับ
ได้ทำหน้าที่
อ่า
และผมเห็นว่าในวันนี้กรรมาธิการตำรวจก็ได้ทำหน้าที่
ครับ
ในการที่ศึกษาสอบสวนข้อเท็จจริงกรณี นายทักษิณชินวัตรว่ารักษาพ
อยู่ชั้น 14ไหม
ระจริงหรือไม่นะครับและเกี่ยวกับเรื่องการออกกฎระเบียบของ
นะที่ว่านะโอเค
กรมราชทัณฑ์
ครับ
ที่เอื้อ ต่อนายทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นการเอื้อต่อนายทักษิณชินวัตรและเราจะทำกันอย่างไรนะครับผมก็บอกต่อกรรมาธิการว่ากรรมาธิการต้อง
อืม ครับ อืม
ไปตรวจสอบด้วยตนเองทั้งคณะ
ครับ
ที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ
ครับ
ว่า นายทักษิณเนี่ยนอนพักรักษาตัวอยู่ที่นั่นเนี่ยจริงหรือไม่
อืม
แต่เท่าที่ผมแอบสอบถาม <laughs> แอบสอบถามจากบางท่านที่โรงพยาบาลตำรวจเขาบอกว่า
ฮะ
กล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลตำรวจทุกชั้น มันเสียมาเป็นปีแล้ว
อืม
เขาบอกอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็ไม่เคยซ่อม
ก็เขาบอกว่ากล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลตำรวจเสียมาเป็นปีแล้ว
อ่า ครับ
นะครับ
อืม
ผมก็รับฟัง นะครับแต่ถ้า
อืม
โรงพยาบาลตำรวจกล้องวงจรปิดเนี่ย
ครับ
เสียมาเป็นปีแล้วจริงเนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ก็ไม่ควรอยู่นิ่งเฉย
ครับ
ก็ควรที่จะ ปรับปรุง
ครับโอเค
เลือกซื้อมาติดเฉพาะชั้น 14 ก่อนก็ได้
มันก็ไม่น่าเชื่อ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคเอาชั้น 14ก่อนก็ดีอืม
และ ให้เชิญท่านผู้อำนวยการตำรวจแห่งชาติ
ครับ อ่า
มาชี้แจงต่อกรรมาธิการด้วยนะครับ
อืมครับ
แล้วผมก็บอกว่าเพื่อไม่ให้เป็นภาระหนักของกรรมาธิการ
ครับ
สัปดาห์หน้า ผมกับคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์
อ่า
อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์จังหวัดนครนายกเนี่ย
ครับ
เราก็จะไปส่งหนังสือถึงท่านประธานศาลฎีกา
อ่า
เพื่อ ให้ ศาลฎีกาเนี่ยได้ ไต่สวน ในกรณีที่ กรมราชทัณฑ์ออกระเบียบ
ครับ
อย่างนี้เนี่ย แล้วเอื้อต่อ นายทักษิณชินวัตร
อืม
ในเมื่อ
เขาบอกเขาไม่ได้เอื้อเขาบอกว่าเขาก็ทำให้กับทุกๆคนถ้าเข้าเกณฑ์เข้าหลักการเพราะว่าเรือนจำมันเต็มไปหมดคุกมันคนมันเยอะแยะมากมายก็จะได้ผ่องถ่ายออกไปหาที่ต่างๆที่เหมาะสมต่อไปเขาบอกเขาไม่ได้เอื้อ
นั่นก็คือเหตุผลของเขานะครับและ
ฟังได้ไหม ครับ
ในกรณีที่เราจะไปยื่นหนังสือนั้นนะครับก็เพื่อที่จะสอบถามว่าคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้น
อืม ครับ
ศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ เมื่อมีคำพิพากษา
อืม
ลงโทษจำคุก
ให้จำคุก
แล้ว กฎกระทรวงเนี่ย จะลบล้างคำพิพากษาได้หรือไม่ และผู้ที่ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
อ๋อ ครับ
คนที่รับผิดชอบทั้งหมดเนี่ย จะ ถูกพิจารณาในข้อหา ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 หรือไม่
ครับอืม
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับว่าคำพิพากษาเนี่ยกับกฎกระทรวงที่ว่าเนี่ย
โอเค
อันไหนมันใหญ่กว่ากัน
ระเบียบของราชทัณฑ์ที่บอกว่าจะไปหาที่ใหม่ๆให้ตรงนี้คุณวัชระนะครับแล้วก็คุณชาญชัยจะไปยื่นต่อศาลฎีกาอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ
ขอให้ศาลฎีกาช่วยตอบใส่สวนอีกทางหนึ่งมาว่าระเบียบนี้มันขัดไหมหรือว่าไปขัดแย้งต่อคำสั่ง
ครับ
ถูกไหมครับคำพิพากษาที่ให้มาอยู่ในเรือนจำ
ครับ และบุคคลทั้งหลายเนี่ยที่ได้ช่วยร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ 157หรือไม่
ได้
โอเค
ร่วมด้วยช่วยกันทำให้
ทำไม
นักโทษเนี่ย
ทำไมไม่ไปศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าการออกระเบียบหรือการออกกฎต่างๆเนี่ยมันดูเหมือนมันขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญไหมครับ
อ๋อ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับที่ต้องไปศาลฎีกาแผนกคดี ศาลฎีกาก็เพราะว่าศาลฎีกาเป็นคนตัดสิน
อ๋อครับ
ก็ต้องให้ศาลฎีกาท่านวินิจฉัย
ครับ
และไต่สวน ฉุกเฉิน
อืม
ว่าในกรณีนี้นั้นเนี่ย ผู้ที่กระทำการดังกล่าวนี้ ทำให้นักโทษที่
ครับ
ศาลฎีกาลงโทษจำคุก
อืม
และมีพระราชทานอภัยโทษเหลือจำคุก1 ปีเนี่ย และไม่ได้ถูกจำคุกจริง เป็นการจำคุกแบบทิพย์
ความหมายของคุณวัชระหมายถึงว่าตั้งแต่ชั้น14นี้ก็ถือว่าไม่ถูกจำคุกจริงใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ถ้าจะมีไปอยู่ที่บ้านได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งอีกกรณีหนึ่งตามระเบียบใหม่ที่ว่า
อัน นั้นก็ ตามระเบียบใหม่ที่ว่า
ระเบียบนี้ออกมาแล้วแต่ว่าคุณทักษิณเขาก็ยังไม่ได้ใช้ระเบียบนี้นี่ แล้วอย่างนั้นมันจะเข้าเหรอฮะ
อ๋อไม่ได้ครับมันเข้าครับเข้าในลักษณะที่ว่า
ครับ
ศาลฎีกาเนี่ยตัดสินจำคุกแล้วนะครับ
ครับใช่
แต่ปรากฏว่าไม่มีการจำคุกจริง
ครับ
คือจำคุกทิพย์
ครับอืม
อ้างว่าป่วยแล้วไปอยู่ชั้น 14เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเท่ากับว่ามีข้าราชการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
ครับ โอเค ครับ เป็นข้อสงสัยของคุณวัชระ
และ
อ่า
ชาญชัยอิสระเสนารักษ์
โอเค ที่จะไปยื่นต่อศาลฎีกาให้ช่วยสนับสนุนเรื่องนี้ครับ
และ ให้ศาลฎีกาได้โปรดวินิจฉัย
อืม
ว่าถ้าทำอย่างนี้ทำได้หรือไม่
ครับ
เพราะถ้าไม่ไปยื่นให้ศาลฎีกาวินิจฉัย คุณบุญยอดลองไตร่ตรองดูนะครับ
ครับ
ศาล ยุติธรรมเนี่ย ตัดสินลงโทษจำคุกแล้ว
ครับ
และมีพระราชทานอภัยโทษเหลือเพียงแค่1 ปี
อืม
แล้ว
อืม
แต่กลับมีการร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ให้มีการจำคุกจริงๆ
ครับ อืม
จำคุกคืออะไรครับ
ครับ
เป็นโทษอาญาตามประมวลกฎหมายอาญาต้องนำตัวไปไว้ใน
กุมขังใช่ไหม
เรือนจำนะครับ
ในเรือนจำ
และกลับ
ครับ
ไปให้อยู่ โรงพยาบาลที่สะดวกสบายยิ่งกว่าโรงแรม5ดาวซะอีก
ครับอืมครับ
อย่างนี้เนี่ยมันเป็นความเหลื่อมล้ำทำให้พี่น้องนักโทษทั่วประเทศ 3-4 แสนคนและครอบครัวพี่น้องนักโทษทั่วประเทศนับล้านล้านคนได้เห็นถึง ความ ยุติธรรมสองมาตรฐานเป็นความเหลื่อมล้ำที่ไม่ยุติธรรม
อืม ครับ
และเมื่อเหลื่อมล้ำไม่ยุติธรรมอย่างนี้ ระบบยุติธรรมของเรา จะอยู่ในสภาพเช่นไรในอนาคต
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ควรที่จะทำทั้งหลายทั้งปวงให้เป็นไปตามหลักนิติรัฐและนิติธรรม กรรมาธิการซึ่งทำหน้าที่ในรัฐสภามีหน้าที่ต้องรักษากฎหมายตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
และหลักนิติธรรมทุกประการ
โอเคสรุปก็คือคุณวัชระวันนี้ไปทำหน้าที่เป็นผู้แทนนอกสภาไปหากรรมาธิการตำรวจให้กรรมาธิการตำรวจเนี่ยออกมาทำหน้าที่แทนที่จะค้นหาข้อเท็จจริง
ครับ
มาตอบประชาชนต่อไป
ครับ
นะครับก็หวังนะว่าจะได้คำตอบ บ้างนะหรือว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริงๆบ้าง
ครับก็อย่างน้อยที่สุด ในระบบประชาธิปไตย
นะ
เราก็ยังมีสภาผู้แทนราษฎรโดยคณะกรรมาธิการเป็นที่ถกเถียง
ครับ อืม
ว่าความจริงนั้นอยู่ที่ไหน
ครับ
และมันไม่ได้จบวันนี้
ครับ
เพราะมันยังมีช็อตต่อไปคือวันหน้า
ครับ
ก็คือเชิญทั้ง อธิบดีกรมราชทัณฑ์
โอเค บุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ดูแล
ปลัดกระทรวง และรัฐมนตรี
ครับ
มาชี้แจงต่อกรรมาธิการ
ครับ
ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปซักถามได้อีกครั้งหนึ่ง
อืมครับ
และในขณะเดียวกันเราก็แถมเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งช็อต
ครับ
ก็คือกรณีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าหลบหนีเข้ามาอยู่ในประเทศไทยในขณะนี้จริงหรือไม่
ใช่หรือไม่ นะครับมันก็ติดตามทั้งสองเรื่องนะครับกับคุณวัชระเพชรทองผู้แทนนอกสภาของเราครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ